สวัสดีครับ มาดูวิธีการตั้งค่า ต่ำตัดหรือบอร์ดป้องกันความเสียหายของแบตเตอรี่ ในกรณีที่แบตเตอรี่มีค่าต่ำเกินไป นะครับ ระบบตัวนี้จะ output ไปปลดโหลดออกนะครับ ไม่ให้โหลดทำงานนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่หยุดจ่ายกระแส นะครับ เป็นการป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่มีค่าต่ำเกินไปและเสียหาย การตั้งค่ามีอย่างนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นค่า ระบบต่ำนะครับ ถ้ากดทีนึงจะเห็นว่าเป็นค่าว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 11 โวลต์แบตเตอรี่จะตัดนะครับ แล้วก็ถ้ากดทางนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ถึงค่า 12 โวลต์ จะทำให้มีไฟดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานต่อไปนะครับ เวลาเราตั้งก็คือถ้าเราตั้งค่าระดับต่ำก็กดตัวนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็สามารถกดขึ้นลงได้นะครับ กดขึ้นลงตัวนี้ พอทำเสร็จนะครับ รอสักพัก มันก็หยุดกระพริบ มันก็จะเซฟค่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ในที่นี้ก็คือ 11 โวลต์เนี่ยนะครับ คือถ้าอยู่ในเมนูกลางเนี่ย มันจะเป็นค่าแรงดันของแบตเตอรี่ปัจจุบันก็คือ 12.8 โวลต์ นะครับ ถ้าเราค่าสูงสูงให้เริ่ม voltage สูงของแบตเตอรี่ให้เริ่มทำงานให้เรากดนี้ค้างไว้นะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ที่ 12 โวลต์ให้แบตเตอรี่เริ่มดึงกระแสทำงานนะครับ ถ้าเรายังไม่พึงพอใจกับ 12 โวลต์เราจะตั้งค่าเพิ่มขึ้นลดลง เพิ่มขึ้นลดลงในนี้ผมตั้ง 12 โวลต์แล้วรอสักครู่ มันก็จะเซฟค่าเป็น ค่าให้แบตเตอรี่เริ่มทำงานที่ 12 โวลต์นะครับ คือถ้าแบตเตอรี่เริ่มทำงานที่ 12 โวลต์แล้ว นะครับ ตัว Transfer Switch นี้จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ จะไม่มีไฟจากการไฟฟ้าไปจ่ายที่โหลด แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่แบตเตอรี่ ต่ำถึงระดับ 11 โวลต์ ตัว Automatic Transfer Switch ตัวนี้ จะ สับไฟ จาก โหลดไปหาการไฟฟ้าคือสายเส้นนี้โดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่จ่ายโหลด นะครับและป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่ชำรุดเสียหายในกรณีที่จ่ายโหลดต่ำมากเกินไปนะครับ แบตเตอรี่จะเสียหายได้ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ